ตอบคำถามคุณวาวาช็อปนะครับ ก็ว่าอยู่ดูวิธีเช็คค่าคอมมิชชั่นตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้มาสอนเช็คค่าคอมมิชชั่นของตัว Shopee กับ Lazada Affiliate เลยนะครับ ไปดูเลยของ Shopee Affiliate นะครับ ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Affiliate ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในหน้าข้อเสนอนะครับ หน้านี้แล้วเนี่ยให้เลื่อนลงมานะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไหนนะครับ ให้เราจิ้มลงไปแบบนี้ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่ารายละเอียดข้อเสนอนะ ให้เรากดดูเพิ่มเติมตรงนี้ครับ นี่เราก็จะเช็คได้นะครับว่าร้านค้าให้ Extra Commission กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ค่าคอมมิชชั่นลูกค้าเก่านะครับ ค่าคอมมิชชั่นลูกค้าใหม่นะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Shopee วิดีโอได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับไลฟ์ในตัว Shopee Live นะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ทุกคนก็สามารถเข้ามาเช็คในข้อมูลตรงนี้ได้นะ ในส่วนของ Lazada ก็เหมือนกันนะครับ ให้เข้าไปที่โปรแกรม Affiliate ก่อนเลย เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ จนเจอคำว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดดูเพิ่มเติม ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช็คได้ตรงนี้นะของตัว Lazada นะครับ ซึ่ง Lazada เนี่ยเขาไม่มี Extra Commission นะ แต่ว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันก็จะเยอะอยู่แล้วนะครับ วิธีเช็คค่าคอมมิชชั่นของตัว Lazada กับ Shopee ก็มีประมาณนี้นะครับ